ละครสั้นเรื่อง โมเดลกลัวผีไปรับชมกันเลยเย้ โอ้ย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตีสองแล้วนะ แต่เสื้อผ้าก็ยังเตรียมได้ดีอยู่ โอ้ย ไปดีกว่า ก็เป็นเวลาตีสองของเมืองซากุระนี่เหรอ ไม่ใช่ตีสามแล้วนะนี่ ให้ลูกหลับบนรถก่อน เดี๋ยวไปเที่ยวบ้านตายายเนี่ย เปิดไฟที่ปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวโอ้ยเจ๊ปั๊มก็ยังมาข้ามถนนอยู่ ไฟเขียวไปแล้วไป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  ไปดีกว่าไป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 เดี๋ยวก็สายหรอกเฮ้ย ใกล้ถึงละ แต่เนี่ยจินตนาแต่มันไม่ขึ้นเพลงเลย อันนี้หมู่บ้านเนี่ย อันนี้ อุ้มลูกก่อน โอ้ย ตกอะไรเนี่ย คุณพ่อคะโว้ยทำอะไรเนี่ย โมเดลยังหลับอยู่เลยเหรอ ใช่ค่ะ คิดถึงลูกจังเลยนะ โมเดลยังหลับอยู่เหรอใช่ค่ะ วันนี้ทำอะไรกินเดี๋ยวหนูไปดูกันนะคะโอเค บ่อน้ำ อุ้ย แกงส้มหรือเปล่าแกงส้มเอ้า เฮ้ยนี่เหรอแกงส้ม พ่อทำแกงส้มเหรอใช่ทำแกงส้ม อร่อยมากเลยโอเคพาโมเดลไปหลับที่ในห้องก่อน โอเคค่ะ โอ้ย บันไดนี่ก็จำไม่ได้ละ ห้องโทรทัศน์ ปูผ้าที่นอนไหมเนี่ย มันมีแค่หนึ่งห้องนี้เองพาไปปูที่นอนใน ห้องดีกว่าให้ หลับไว้ที่พื้นก่อนนะ หลับไว้ที่พื้นก่อนเอ้าไหลมาทำไม ให้หลับที่พื้นก่อนนะ โอเค อันนี้เบื้องหลัง เบื้องหลัง เบื้องหลังนะ เบื้องหลัง โอเค อุ้มโมเดลก่อน ให้โมเดลหลับโอเค โอ้ย โมเดลหลับละ ไปดีกว่า พอ ทำแกงส้มแต่เมื่อไหร่จะเสร็จอีก เวลาตีห้านี่แหละ อ๋อ ค่ะ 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 อันนี้ถุงข้าวสารเอามาให้ใครคะ เอาเจ๊ปั้มมาฝากอะ อ๋อ ร้านเจ๊ปั้มเหรอ โอเค ใช่ โอ้ย ขอสำรวจบ้านหน่อยจำไม่ได้ละ อืม มีแกงหลายอย่างเลย มี เอ่อ มีอะไรเนี่ย มีแกง หอยกับแกงส้มนี่เหรอ แล้วทำไมพ่อมาตุนเยอะจังเลย ในนี้มีอะไรเนี่ย อืม ไก่ทอดของโปรดโมเดลเลย อืม เอาฝาชีควบไว้ก่อน โอเค เฮ้ย เดี๋ยวไปปลุกโมเดลกันก่อนนะเนี่ย ปาไปอาพาไปอาบน้ำ แต่งตัว โอ้ย ขึ้นไม่ได้เลย โอ้ย จำบันไดไม่ได้เหรอ ไม่ได้ค่ะ โมเดล ตื่น ตื่น ไม่ตื่น เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอให้แกงสุกก่อน โอเค ฟิว ฟิว คิงคิงของวะอะไรอะ ตบนาฬิกาดีกว่า คิงคิงของคิงคิงของคิง โอเค เสร็จละ ไปดีกว่า เอ๊ะ เอ้า เรายังหลับอยู่ดี คุณตาคะ เอ้า นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ บ้านคุณตา สวัสดีค่ะคุณตา โมเดลตื่นแล้วเหรอ ค่ะ ขอกอดปู่หน่อยนะคะ โอ้ย นี่อุ้มคุณปู่เนี่ย หนูขอกอดคุณปู่นะคะอืมโตโตแล้วเนี่ย มีจักรยานให้ปั่นเล่นไหมคะมีสิมีสิ เนี่ยเอาไปอยู่ด้านใต้บ้านเนี่ย อ๋อค่ะ และคุณยายหายไปไหนคะคุณยายอะ ไปทำไร่ทำสวน อ๋อเหรอคะ ใช่สิ ทำไร่ทำสวนน่ะ โอเคค่ะแต่หนูอยากขี่อันนั้นนะคะ โอเคไอ้ ในนี้มีปลาอยู่นะ โอ้ย ขอ <coughs> ขออันเล็กหน่อยนะคะ ระวังด้วยนะ อีกแล้วอ่ะอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว มีอันไหนด้วยพอใช้ได้อยู่ปั่นไปสิปั่นปั่น โอเคไปอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ จำไม่ได้เลย อ่ะ กลับต่อ ระวังด้วยสิ คุณตาคะขอไปซื้อร้านขนมเจ๊ปั้มได้ไหมคะได้สิ อ๋อโอเคค่ะเอารถนี้ไปมีหลายอันเลย ไปซื้อขนมนี่ก่อน ไปซื้อขนมที่ร้านเจ๊ปั้ม โอ้ยขับผิดเลน ไปตรงเลนอันนั้นดีกว่า ไปซื้อร้านขนมเจ๊ปั้มนี่ก็ไกลนั่นเนี่ย โอ้ย ไปหลุดโผล่ตรงไหนมันมีสองอันนี้ นี่ไงร้านเจ๊ปั้ม เจ๊ปั้มคะขอข้าวหนึ่งค่ะโอเค ไม่มีตังค์เหรอ ไปเอาบ้านได้มาแล้ว แล้วเย้ กลับบ้านดีกว่า ไปดีกว่า ไปซื้อร้านขนมเจ๊ปั้มมาเสร็จแล้ว โอ้โหบ้านก็อยู่ไกลร้านเซเว่นก็อยู่ไกลจากบ้านเจ้าอุ้ยไปผิดเลน ไปไปต่อไปต่อเดี๋ยวก็ถึงละ ขึ้นไปไม่ได้เหรอเนี่ย เอาแค่นี้ดีกว่าบินไปเลยบิน บินโอเค ไปกินในบ้านดีกว่า กินดูทีวี อืมซูชิ อืมอร่อยละ แม่วันนี้หนูกินอะไรอ่ะ อ๋อไก่ทอด ว้าวของโปรดหนูเลยเย้ ระวังร้อนด้วยนะ อันนี้คืออะไรเหรอคะแกงส้ม แกงส้มโอเค กินข้าวดีกว่า เอาไก่ทอด รู้สึกเหมือนไก่ย่างเอาไปทอดหรือเปล่าอันนี้เหมือนไก่เป็นตัวเลย อืมอร่อย กินดีกว่า อร่อย โอเค กินหมดละ ไปอาบน้ำไหมเนี่ย อาบน้ำดีกว่า ปวดฉี่ฉี่ก่อน อะเออ เอ้ยทำไมต้องมาเออแบบนี้เนี่ย โอ๊ย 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 โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ๊ยเจ็บแสบตูเลย โอ๊ย ก่อนดีกว่า ล้างมือ เอาน้ำขันนั้นมาอาบดีกว่าอาบน้ำดีกว่าเนี่ยอาบน้ำอาบน้ำดีกว่าสิงสิง โปรดติดตามตอนต่อไป